ฟุกมึงอย่า open world กูบอกแล้วว่า open world เดินมาแล้วหนึ่งตัว กูดูเอวนครับ
เฮ้ยมันรู้พี่มันยิงอันนี้มันเข้ามาเลยอะ
แท่นใครดู เออ มีคนดูใช่ไหม สามแยกอะเดินลงมาแล้วไม่ซุ่มอยู่ตรงนี้ กูบอกมาซุ่มอยู่ตรงนี้มันจะเดินลงไปทำไมโอ้ หลบนี่นี่นี่ตรงมุมนี้ มุมนี้ เจาะเฮียอะไรกูดูอยู่เนี่ย เห็นว่ากูไม่ส่อง
น่าจะอยู่เอบนกันมั้ง
ไม่ดันก็เรื่องของมัน ไอสัตว์สอง ถอยออก
แท่นเข้าแท่นเข้า แท่นเข้า
เอวนตาย เอวนอีกหนึ่งตัวพี่ก็ศูนย์ โดดลงแท่นละ เออ เฮ้ยใครยืนบุกอะเฮ้ย
เจ็บอื้อหือ พี่มีคนโดนระเบิดนะเจ็บตัวหนึ่ง สองเข้าแท่นแล้ว
ไอสัตว์กูแหลก แหลกแม่งโคตรถูกจังหวะเลยไอสัตว์เน็ตกู แท่นเอหนึ่งตัว เออ
สามแยก
สามแยกสามแยก อีกตัวอีกตัว เออ ถ้าไม่มีระเบิดติดนี้จะเป็นการสะดวกต่อกูมาก แทนแท่นเข้าแทนหนึ่ง เข้าแทนแท่นหนึ่งตัว
สามแยกเข้า
ตีไฟกดอ้าวโอ้โหแม่ง ซองไอ้สัตว์ มันไม่ได้เอาที่ มันระเบิดบั๊กเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นค่ะแล้ว ไม่แม่นอย่าเล่นดิเคแท็กอะ ว่าให้มันประกันเอโดนระเบิดอีกแล้ว โอ้โหแม่งซอง แม่นไปไหนวะซองไอสัตว์เข้าหัวกูทุกนัด
พี่ยาวมีนะยาว
เนี่ย
พี่ท่าน
กูว่ามึง โดดเลยไหมโดดแท่นโดดแท่น อีกตัวหนึ่งยิงคุมคุมยิงคุม ยิงคุมเป็นไหม หน้ามึงอะ เข้าไป ยิงเลย ปืนปืนดิ เออ ปล่อยเอบนดีไหม ใครเป็นสไนกูด่าพ่อแล้วรอบนี้
สามแยกสามแยกสามแยก ซองมันคมมากแรงด้วยพี่
เออ คมจริง เดือนกูเหลือ22เดือนกูเหลือ22เห็นว่ากูเป็นไข้อยู่ไอ้สัตว์ เมื่อไหร่กูจะหายไข้กูอยากหายไข้ไวๆมากกูจะตกใจ สามแยกสามแยก สามแยกยืนกับไอ้ฟุกก็ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
สองตัวพี่สองตัวเลย
เอบนเอบนเอบน
ไอ้โป๊ก็เลิกได้แล้วนน
แป๊บนึง
โอ้เป็นนอนไปแล้ว เดี๋ยวทำไมเจ็บตูนตาเขาต้องถูกตาแล้ว
เออ
ปวดนมไปไหนปวดนม